สวัสดีครับ หนึ่งในข่าวที่ทำเอาแฟนๆซุบซิบกันให้ลืมเลยในตอนนี้คงเป็นข่าวไหนไปไม่ได้ครับ นอกจากข่าวที่ไฟฟูรายงานว่า CM Punk อาจจะกลับมาปล้ำอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งไม่ใช่กับ WWE นะครับ แต่เป็น AEW เท้าความกันสักเล็กน้อยนะครับ ว่าก่อนหน้านี้ CM Punk อดีตแชมป์ WWE ได้ประกาศเลิกปล้ำอย่างเป็นทางการไปแล้วในปี สองพันสิบสี่ แต่ด้วยความที่เป็นนักมวยปล้ำมากความสามารถทางการปล้ำแล้วก็ไม่ skill ทำให้มีกระแสเรียกร้องมาโดยตลอด ว่าพี่พังขากลับมาปล้ำอีกสักดอกได้ไหมคะ ซึ่งพังก็กลับมาจริงๆนะ แต่กลับมาแค่ทำรายการทางทีวีเท่านั้น ยังไม่ได้เฉียดใกล้เวทีเลยแม้แต่นิดเดียว แต่ถ้าวันนี้พังเกิดเปลี่ยนใจอยากจะคืนสังเวียนจริงๆ มันจะมีผลดีอะไรเกิดขึ้นได้บ้าง หมายถึงกับ WWE นะครับ เพราะในฐานะแฟนคลับเนี่ย เราคงไม่มีทางเชียร์ให้แกไป AEW อยู่แล้วจริงไหม และนี่คือ ห้า เหตุผลว่าทำไม CM Punk ถึงควรกลับมาอยู่กับ WWE ครับ มีฐานแฟนคลับที่เหนียวแน่น แม้ว่า CM Punk จะออกจาก WWE ไปนานถึง เจ็ด ปีแล้วนะครับ แต่ดูเหมือนว่าฐานแฟนคลับของพี่แกจะไม่ได้ลดลงสักเท่าไหร่เลย สำหรับในสื่อออฟไลน์เนี่ย เสียงตะโกนว่า ก็คือสิ่งที่เราได้ยินกันอยู่เป็นประจำในโชว์ของ WWE ส่วนออนไลน์เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลย พังยังเป็นคนที่แฟนๆให้ความสนใจอยู่ตลอดเวลา หนึ่งในหลักฐานชั้นดีก็คือข่าวลือที่เกิดขึ้นในตอนนี้เนี่ยแหละครับ พอมีข่าวว่าพังกำลังคุยอยู่กับ AEW ปุ๊บ แฟนๆก็พูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นกันให้ลืม เพราะดูเหมือนว่าถ้า Triple H ยังอยู่เนี่ย การกลับมาอยู่กับ WWE แบบเป็นเรื่องเป็นราวของพังก็น่าจะเกิดขึ้นได้ยาก แต่ถึงมันจะดูลมๆแล้งๆไปหน่อยอะเนาะ เชื่อว่าแฟนๆก็ยังอยากให้พังกลับมาอยู่ดีอะแหละ มีนักมวยปล้ำรุ่นใหม่ๆรอให้ CM Punk ร่วมงานเพียบ ก่อนที่ CM Punk จะโบกมือลา WWE ไปในปี สองพันสิบสี่ ตอนนั้นสถานะของพังคือนักมวยปล้ำระดับซีเนียร์แถวหน้าของสมาคม โดยในช่วงนั้นเนี่ยพังก็มีโอกาสเจอกับนักมวยปล้ำรุ่นใหม่ๆอยู่พอสมควร ไม่ว่ากับทั้งเซธโรลิน ดีน แอมโบรส หรือว่าโรมันเรนแห่งแก๊งเดอะชิลด์ ซึ่งพังก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าการร่วมงานกับนักมวยปล้ำรุ่นใหม่นั้นเป็นเรื่องสบายๆชิลๆ ถ้าพังตัดสินใจกลับมาในตอนนี้ ก็จะมีนักมวยปล้ำรุ่นใหม่ๆให้พังร่วมงานด้วยอีกเพียบ ซึ่งแต่ละคนฝีไม้ลายมือก็ไม่ธรรมดา ไม่ว่าจะเป็นเควินโอเว่น จอห์นนี่กาแกโน อดัมโค หรือว่าไคโอเลลี่ ที่การันตีได้เลยว่าถ้ามีโอกาสได้ร่วมงานกันจริงๆเนี่ย คุณภาพของแมตช์จะต้องออกมาสี่ดาวยืนพื้นแน่นอน ในช่วงที่ยังเป็นนักมวยปล้ำอาชีพ พังได้พิสูจน์ให้เห็นมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง ว่าทำไมจึงถูกยกย่องว่าเป็นนักมวยปล้ำแถวหน้าของวงการ พังสามารถผสมผสานความสามารถที่ตัวเองมีได้อย่างลงตัว จนทำให้คุณภาพของแมตช์ที่เกิดขึ้น สร้างเครดิตให้กับทั้งตัวเองและก็คู่ต่อสู้ ดังนั้นถ้าพังเลือกที่จะกลับมาจริงๆ การเจอกับนักมวยปล้ำรุ่นใหม่ก็คงเป็นเรื่องที่มีแต่ได้กับได้อยู่แล้วละครับ การย้ายไป SmackDown คืออะไรที่ลงตัวมากๆ ถ้าไม่นับ อี ซี ดับเบิลยู เวอร์ชันเซินเจิ้นนะครับ ค่ายที่ CM Punk สร้างชื่อขึ้นมาแบบเป็นเรื่องเป็นราว ในสมัยที่อยู่กับ WWE ในช่วงแรกๆก็คือ SmackDown โดยช่วงนั้นเนี่ยพังได้เปิดศึกกับนักมวยปล้ำแถวหน้ามากมาย ไม่ว่าจะเป็น The Undertaker Rey Mysterio หรือว่า Jeff Hardy แล้วก็สร้างเหตุการณ์เจ๋งๆกับนักมวยปล้ำเหล่านั้นอีกเพียบ นอกจากนี้สิ่งที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลย ในช่วงที่พังอยู่ในช่วงเก็บเลเวลใหม่ๆ ก็คือการตั้งแก๊ง Strange Age Society ที่ประกอบไปด้วยเซเลนา ลูกาโล แล้วก็โจอี้ เมอร์คิวรี โดยแก๊งนี้มีส่วนช่วยผลักดันให้พังก้าวขึ้นมาเป็นที่นิยมได้สำเร็จ สมมุติว่าพังเลือกที่จะกลับมาจริงๆ การเข้าสังกัดไปเป็นนักมวยปล้ำของ SmackDown น่าจะเป็นค่ายที่ตอบโจทย์ได้ดีกว่าศึก RAW นะครับ เพราะที่นี่พังจะได้เจอกับทั้งโรมันเรนเซธโรลินเซซาโร แล้วก็นักมวยปล้ำเจ๋งๆอีกเพียบ ก่อนหน้านี้เอจก็เพิ่งจะกลับมาเปิดศึกกับพนะท่านที่ SmackDown และถ้าต่อจากนี้ยังได้พังเข้ามาเสริมอีกคนหนึ่งเนี่ย SmackDown ที่ทำโชว์ได้ดีกว่าอยู่แล้ว ก็คงยิ่งทิ้งศึก RAW ไปไกลแบบไม่เห็นฝุ่นเลยล่ะครับ Dream Match ที่หลายคนตั้งตารอก็จะเกิดขึ้น การกลับมาอยู่กับ WWE ของ CM Punk จะทำให้ Dream Match หลายต่อหลายแมตช์ที่แฟนๆเคยฝันเอาไว้กลายเป็นจริง อย่างเช่นการเจอกับเอจ โรมันเรน หรือว่าเซธโรลิน นักมวยปล้ำเหล่านี้คือคนที่พังเคยเจอมาแล้วในอดีต แต่ด้วยวันเวลาและสถานการณ์ที่เปลี่ยนไป การวนมาเจอกันในวันนี้ก็ยังเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นอยู่ดี ยกตัวอย่างกรณีของเอจนะครับที่เพิ่งจะ return กลับมา เอจแสดงให้เห็นแล้วว่ายังเป็นนักมวยปล้ำที่แฟนๆรัก และเป็นกระแสอย่างรุนแรงในโลกโซเชียลมีเดีย ถึงจะวนกลับมาเจอกับแรนดี้ออร์ตันก็ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะไรเลย กรณีของเซธก็เคยเจอกับ CM Punk มาแล้วในสมัยที่เดอะชิลเนี่ยยังรักกันดี แต่หลังจากนั้นเซธก็ยกระดับของตัวเองขึ้นมาจากเมื่อครั้งอดีตเยอะมากๆ ดังนั้นถ้าสองคนนี้ได้โอกาสเจอกันอีกครั้งในยุคปัจจุบัน ก็คงจะเป็นแมตช์ที่น่าดูไม่น้อยเลยล่ะครับ ส่วนคนสุดท้ายเนี่ยท่านหัวหน้าเผ่าที่กำลังเป็นแชมป์จักรวาลไร้พ่ายในปัจจุบัน การเจอกันของทั้งคู่มันจะต้องเป็นแมตช์ที่ทำเงิน จนทำให้ป๋าวินยิ้มแก้มปริแน่นอน ที่ว่ามาคือน้ำจิ้มแค่เล็กๆน้อยๆสำหรับกรณีที่พังตัดสินใจกลับมาจริงๆ โดยนอกจากนักมวยปล้ำฝั่ง SmackDown แล้วเนี่ย Dream Match กับนักมวยปล้ำฝั่ง RAW ที่น่าดูก็มีไม่น้อยเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการเจอกับ เอ เจ Styles Bobby Lashley หรือว่า Drew McIntyre เพื่อรับการ retire อย่างเหมาะสม เหตุการณ์ที่ CM Punk ออกจาก WWE ไปในปี สองพันสิบสี่ คือเรื่องที่ทำเอาแฟนๆในช็อกกันทั้งบางเลย เพราะตอนนั้นเราแทบไม่รู้อะไรเลยนะครับ ว่าทำไมพังถึงทำแบบนั้น แต่หลังจากนั้นก็มีทั้งข่าว มีทั้งการสัมภาษณ์ทำให้รู้ว่าพังเนี่ยต้องเจอกับปัญหาอะไรบ้าง ก่อนที่จะตัดสินใจหันหลังให้กับสมาคม ปัญหาที่พังต้องประสบพบเจอในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนที่จะออกจากสมาคม ก็มีทั้งอาการบาดเจ็บที่คอยตามรังควาน บวกกับการที่สมาคมยังใช้งานแบบแทบจะไม่ให้พักไม่ให้ผ่อน แถมยังต้องมาเปิดศึกกับไรแบ็กทำให้โดนเล่นงานซ้ำเข้าไปอีก ส่วนเรื่องนอกเวทีก็มีทั้งความรู้สึกว่าโดน Triple H ขัดแข้งขัดขาไม่ให้ก้าวหน้า การไม่ได้เป็นคู่เอกใน WrestleMania และการที่สมาคมปล่อยให้นักมวยปล้ำพาร์ทไทม์กลับมาแย่งโอกาสของนักมวยปล้ำรุ่นใหม่ ถ้าตกหล่นประเด็นไหนไปก็มาช่วยเสริมได้นะครับ ปัจจุบันอายุของพังเข้าเลขสี่ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ดังนั้นการจะกลับมาปล้ำแบบ full time เจ็บตัวแบบจริงจังก็คงจะไม่ใช่เรื่อง แต่อย่างน้อยพังก็ควรกลับมา retire อย่างสมศักดิ์ศรี เพราะในช่วงที่ยังปล้ำจริงจัง พังคือหนึ่งในคนที่ทุ่มเทให้กับสมาคมและวงการมาโดยตลอด ดังนั้นถ้าพังอยากจะเลิกปล้ำจริงๆเนี่ย ก็ควรกลับมารับการอำลาให้เหมาะสมครับ และนี่คือ ห้า เหตุผลว่าทำไม CM Punk ถึงควรกลับมาอยู่กับ WWE ครับ มีข้อมูลผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะครับ ขอถาม สองคำถามนะครับ หนึ่ง คือทุกคนคิดว่าพังจะกลับมาปล้ำจริงๆไหม สอง ก็คือถ้าแกมาเนี่ยจะมา WWE AEW หรือว่าค่ายอื่น คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ